เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Phasmophobia เกมล่าท้าผี ผมไม่ล่าคนเดียวแน่ๆครับ ผมมากับน้องๆ สาวๆ สามคนครับ น้องคนแรกสาวคนแรกชื่อว่าคุณวุฒินะครับ แล้วก็คนที่สองชื่อ
สวัสดีค่ะ
Stong ครับผม
ค่ะ
แล้วก็คุณ
สวัสดีนะคะ
กันดนัยครับผม ผมกำลังรอฟังเสียงคุณอยู่
เอาเหรอ ผมผมไม่เล่นได้ไหมอ่ะไม่เขิน
ได้ครับผมไม่ติดอะไร ผมไม่บังคับอยู่แล้วครับ แต่พี่วุฒิเขาทำขึ้นมาเองเนี่ยผมก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ set up ของ
แล้วน้องปั่นไม่พูดบ้างอะคะ
อ๋อพอดีเล่นตัวละครเป็นผู้ชายครับ
เดี๋ยวผมถือ ตาหน้าผมต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยจริง
โอ้ยน่าเสียดายอ่ะแป๊บนึงเตรียมของให้เสร็จก่อนเนี่ย
ด่าน professional
เดี๋ยวผมเอาไฟฉายทิ้งไว้นี่ก่อนเลยดีกว่าแล้วได้กลับไปหยิบของทีละสามชิ้น
เป็น
อ่ะ เข้าไปก่อนก็ได้ เอาผมต้องเอาอะไรไปอีก เดี๋ยวเราวางของไว้หน้าห้องไว้ให้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะรีบตามเข้าไปครับ
Give us a sign.
ๆได้ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียเวลาไง เดินไปเดินมา
Give us a sign. Where are you? เฮ้ย
<laughs> เออ ยังไม่รู้ชื่อผีเลย เดี๋ยวไปดูให้
Give us a sign.
เดี๋ยวประตูล็อกเหรอ
Where are you?
ไม่ใช่ โทษทีครับ
Give us a sign.
เดี๋ยวมาแป๊บนึง จริงๆ เราสามารถเช็ค
Where
Ghost Orb ได้จากในกล้องตรงนี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะ ว่าถ้ามี Ghost Orb ทะลุออกมาเนี่ยก็ชัดเลย เดี๋ยวผมแอบดูให้ผมเคย
มาเดี๋ยวผมแยกไปซ้ายแล้วกันครับ
ผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง Ghost Orb อะ
Where are you? Give us a sign.
สิ่งที่น้อง Stong กำลังทำอยู่คือการพยายามให้ผีมันทำอะไรสักอย่าง
Where are
เช่น
Give us a sign.
เปิดประตู ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราจะรู้เลยว่าผีอยู่แถวนั้น
Where are you? Give us a sign. คือตองไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์มาไง เอามาแค่ อี เอ็ม เอฟ
Activity ขึ้นประมาณ
งั้นตองมากับผมก็ได้
ประมาณห้านะ ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณห้านะครับ
โอ้โห
ขนาดเพิ่งเริ่มแล้วเนี่ย เออ ผีชื่อว่า
คุณ
ไมเคิล กาเซียนะ
อาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้พี่วุฒิเพราะว่าเมื่อกี้เดินไปฝั่งนั้นจะเงียบ
อ่ะไปขึ้นกันฮะ
จัดไป
อุณหภูมิเฉลี่ย ตอนนี้ก็สิบสาม
Give us a sign.
สิบสี่สิบหก
Where are you?
เฮ้ย เดี๋ยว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  ใครอะ ใครถือโทโมอยู่ อะ
Give us a sign พี่พุทธ
ผม
เมื่อกี้ผมเหมือนรู้สึกว่าเห็น Ghost Orb แต่
นี่นี่นี่พี่วุฒิทางนี้ทางนี้ได้ยินเสียงแล้ว
อะ แถวนี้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 
ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ทางซ้ายครับ
ผมได้ยินเหมือนเมื่อกี้ผมเหมือนเห็น
นี่ครับกำลังเดินไปหาโทรศัพท์
Ghost Orb ใน GoPro พี่วุฒิอะ แต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
ไม่ใช่
ใครเปิดไฟอ่ะพี่วุฒิเปิดเหรอ
ผมเปิด ใช่ใช่
ขออีกทีสิ
Where are you?
Give us a sign
ห้องนี้ครับห้องนี้โทรศัพท์ดังห้องนี้ครับ ห้องซ้ายเดินซ้ายมาโต๊ะซ้ายสุดเลยครับข้างบันได
โอเคผมเห็นแล้ว ทุกคนเขาอยู่ชั้นบนกัน ห้องนั้นใช่ไหมคุณกันดนัยคุณเจอหลักฐานอะไรไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่เจอโทรศัพท์ครับโทรศัพท์หล่นอยู่
อ่า
โอเค ลง
ขึ้นบันไดมาเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ลงลงชั้นล่างกันครับเดี๋ยวผมบอกให้
ลงลงบันไดครับลงบันไดห้องที่ผมเปิดประตูทิ้งไว้อะ
เอาลงบันไดโอเคครับ
ลงอันนั้นเลยลงอันนั้นเลย
ลงบันไดมาเลี้ยวขวาเจอเลยครับ
พอลงเสร็จเดี๋ยวขวามือครับห้องอยู่ขวามือเลยครับพอเวลาคุณลงเสร็จอะนะ
กำลังไปครับ
ผมดูกล้องอยู่ ห้องขวา
Give us a sign
ห้องขวา ห้องขวา เออ ห้องแรกนั่นแหละ
ในห้องนั้นเลยครับในห้องนี้เลยครับ
โอเค ผม
ไม่ใช่ มี
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
เสียงโทรศัพท์ดัง
ไม่ใช่ห้องนี้
อ้าว
แปลว่าชั้นสองเหรอ
มันมีอีกห้องหนึ่งอ่ะไปเช็คห้อง
โดนคุณกันดนัยหลอกหนึ่งอี เอ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถแก้ไขได้ครับ
ที่ผมเห็นโทรศัพท์มันหล่นจริง
Where are you? Give us a sign ห้องนี้ก็มีโทรศัพท์นี่
เดี๋ยวห้องไหนที่ประตูมันเปิดแง้มๆอ่ะ ห้องนั้นเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะ เพราะผีมันเปิดถ้าสมมติว่าเราเจอ
ไม่
ผมกำลัง
ไม่ใช่ห้องนี้
ผมกำลังดูคนที่มีเทอร์โมมิเตอร์อยู่นะ
ห้องนี้ก็ โทรศัพท์หล่นอุ้ย
Give us a sign
เฮ้ยดังอีกแล้ว
พี่วุฒิห้องไหนอะ
ชั้นสองครับชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
อยู่ตรงนี้ชั้นสองใช่ไหม คุณกระดานายอยู่ตรงไหน
ใช่อยู่อยู่เหนือห้องอยู่อยู่ห้องเดิมอะครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับ
โอเค
โอเค โอเค
Activity อยู่ประมาณสี่กับห้านะครับ
ผมว่าผมเจอแล้วล่ะ ผมว่าผมเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
แปดองศาครับ
แหม
โอเค
ใช่
activity ขนาดเนี้ยผม
เก้า
แป๊บ
นึกถึง demon เลยอะ
องศา
ใคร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 ถือหนังสืออยู่ตอนนี้
ผมวางแล้วผมวางแล้ว
ไม่มี
เอ้ยคุณถือหนังสือใช่ไหม
หนังสือ
คุณ
ใช่ครับ
รบกวนปิดไฟแล้วมองเข้าไปในห้องสักหน่อยครับ เดี๋ยวผมดู GoPro ให้
อ่าได้ครับ
เอ๊ะห้องนี้เหรอไม่ใช่ห้องนี้ขึ้นบันไดมา
ไม่ใช่ห้องนี้
ห้องนี้ห้องห้องนี้ครับอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้ายปิดไฟอยู่ซ้ายครับ
เลี้ยวขวาถูกป่ะครับ
แป๊บแป๊บแป๊บคุณคุณหันซ้ายหน่อยครับ หันซ้ายหน่อย ผมมองไม่เห็น
เนี่ยอยู่ข้างหลังครับ
ค่ะ
เดินกลับมา
อ๋อ
อ๋อตรงนู้นเหรอ
คุณกันดนัยหันซ้ายหน่อย หันซ้ายหน่อย คือคือมองมุมในกล้องใน เออเออประมาณนี้ก็อาจจะได้ครับ อาจจะนะ หันซ้ายนิดนึงครับหันซ้ายนิดนึงคุณอาจจะมองเห็นแปลกเห็นเห็นมุมแปลกๆอ่ะ
อื้อฮือ ชัดเลย ห้าองศา
เออมุมนี้
อี เอ็ม เอฟ
อ๋อ
สาม
สองนะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนิดนึงครับ
องศา
หันซ้ายครับคุณมองเหมือนจะซ้ายอะแต่ว่าของผมอะยังมองไม่เห็นกลางห้องเลย
ผมมองกลางห้องพอดีเป๊ะเลยตอนเนี้ยครับ
ผม คุณมองกลางห้องอะแต่ผมเห็นมันไม่ใช่กลางห้องอะครับ
เอา
เลี้ยวซ้ายนิดนึงหันซ้ายครับ
ผมต้องหันทางไหนเพิ่มครับ
หันซ้ายครับ
Where are you?
อ่ะไปอีกไปอีกไปอีก คุณเหมือนจะมองกำแพงเออพอครับ
Where are you?
แหมมุมนี้ใช่
โอเคครับ
ถือว่าหา ghost orb ไปในตัวเลย
Where are Where are you?
ไปเอาไปเอาเครื่องมืออื่นๆมาเถอะฮะ
How old are you?
สมุดเขียนครับ
โอเค
โอเค
แต่
Where are you?
เดี๋ยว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 
เขียนเป็นดาวห้าแฉก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
How old are you?
เอาวางฮะวางวางโอเค
อาจจะเป็น demon ได้นะเพราะว่า
Where
Activity ขึ้น เอ้ย ศูนย์แล้วอะ Activity ตอนนี้
How old are you? น้องไม่ตอบ
ไม่ เราอาจจะอยู่หลายคน อาจจะเป็นเฉดโอ้โอเค quest thermo เสร็จนะ ทีนี้ก็เหลือเดี๋ยวเอากำยานไปจุด
ปกติเฉดไม่น่า writing มาครับ
Shade writing ป่ะ เหมือนตาเมื่อกี้
ตามเมื่อกี้ไม่มีกด
เจ็ดอี เอ็ม เอฟ
เดี๋ยวนะ
writing
ห้า
เราลงมาปุ๊บแล้วเราเลี้ยวทางไหนนะ
มีครับ Shade มี writing
ที่เหรออุ้ยเสียงบิดบิด
โอเค
อี เอ็ม
บอกทางลงใช่ไหม ตรงไปครับ ตรงไปเลย ลงไปเสร็จเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็พอโถงปุ๊บเลี้ยวขวา
ครับ
จบเลยครับ
อ่า คุณปันเอา smudge stick ลงมาจากรถเลยค่ะ
ได้ครับ เฮ้ย ทุกคน Activity เก้า
ครับ
smudge stick ครับผม
ขอให้ออก
โทรศัพท์อีกแล้วครับ
ก่อนนะฮะ
แล้วทุกคนสามารถกินยา Sanity ได้คนละขวดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ลดเหลือ ห้าสิบ กัน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเจอ
เดี๋ยวผมลองไม่กินแล้วกันเผื่อผีจะออกบ่อยๆนะ
Ghost Writing
ได้ครับให้มี
เอารอบนี้ผมเอากล้องไปฮะ แล้วก็ Crucifix หนึ่งอัน
อ่ะฮะ
เดี๋ยวผมเอา
ผมยังสงสัย
เอา
Thermo อยู่นะ
โพสติ๊กไปวางก่อนนะ
แล้วก็ Spirit Orb อะผมสงสัยสองอัน ผมเดาว่าเขาอาจจะเป็น demon
Ghost Orb ใครเอาขาตั้งกล้องขึ้นไปแล้วบ้างคะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้เอาไป แต่ว่าผมเอานี่มาครับ
เออยังไม่ได้เอากล้องวิดีโอไป
ผมเอาจุดมาใครก็ได้เข้าไปเอามาให้ที ไม้กางเขนอะไปอันเดียวก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยว
มาพี่วุฒิ
ครับ ไป
เดี๋ยวผมไปจุดกำยานครับ
เดี๋ยววางไม้กางเขน
อืม คราวนี้แหละ Spirit Begone
ตอนนี้เจอแค่อย่างเดียว
ขอให้
แต่เมื่อกี้ยังไม่ใช่ freezing นะ มันแค่ประมาณสามเอง
เฮ้ยไม่แน่นะ
ลอง
มันต่ำมากเลยนะ ไม่แน่นะพี่วุฒิสามอะผมว่าเป็นเลขที่โอเค
เดี๋ยวเดินเข้าห้องรอบนี้ถ้าเกิดมีไอออกจากปากก็กินยานะฮะ เพราะเราไอ
ครับผม ตึงโป๊ะพาง ห้องไหนครับ
อ่า มันไม่มี ไม่มี sound effect อะ ไม่สนุกเลย
<laughs> ห้องไหนอะอ๋อโอเค
ห้องไม่ใช่ห้องนี้ครับห้องห้องซ้าย
เอาห้องซ้าย
ลอง
โอเค
ใครเอา fingerprint ไปยัง
ก็คือห้องสิบห้องสุดเลยเนาะ
ใช่ใช่ห้องนี้ครับ
fingerprint เอามาเผื่อก็ได้นะครับสตรง เพราะว่าอันนี้เรามีแค่
ไม่มีใครเอาไปใช่ไหม
อุ้ยพี่พี่อ๋อไม่ใช่ควัน
เฮ้ยเธอเธออยู่บนรถใช่ไหม
ไม่อยู่เข้ามาในโรงเรียนแล้วเนี่ย
ควันทูบ
ปั๊บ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 
เลยถามว่ามีฟิงใครเอา fingerprint มาไหม
ไม่มีมีเป็นแบบ glow stick อะแบบน่ารักอะ
เช็คได้ เช็คได้ปะ
มันเช็คได้แต่ว่าต้องใกล้
ก็เนี่ยประมาณ ประมาณห้าประมาณหกนะยังไม่ freezing
สลับกันสลับกัน เดี๋ยวผมจุดละ เดี๋ยวจะเอาไฟฉายตรวจรอยนิ้วมือเนาะ
ครับ ตรวจเลย
ครับผมรอสักครู่ครับไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมรีบไปเอา
เดี๋ยวผมดับไฟให้
เดี๋ยวตองวางกล้องให้ค่ะ
จะไปเช็คจะไปเช็คนี่ด้วยไง ว่ากำยานติดหรือเปล่า เฮ้ยแสงอะไรอะ
นะอี เอ็ม เอฟ ร้อง อี เอ็ม เอฟ ร้อง
ใครแห่ครับใครแห่
ไม่มี
ไม่มีใคร
ไม่มีแสง
คนแห่
แน่
อะไรอะ
ฮะ
อี เอ็มเอฟเท่าไหร่
เดี๋ยวแล้วอี เอ็ม เอฟ อยู่ไหนอะเท่าไหร่อะ
อี เอ็ม เอฟห้าห้า
อี เอ็ม เอฟ ห้า โอเค
โอเค อาจจะเป็นเฉด
เป็นเฉด
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ถ่ายถ่ายถ่ายอี
อาจจะเป็นเฉด
กล้อง
เอฟได้ครับถ่ายอีเอฟ
กล้องถ่ายเลยถ่ายเลย
อาจจะเป็น shade revenant ก็มีสิทธินะทุกคนระวัง
ถ่ายแล้วฮะ
Give us a sign.
น้องไม่น่าตอบ
Do something.
เดี๋ยวดู ถ้ามี Ghost Orb ก็ใช่เลยเป็นเฉดโอเค ผมทำ quest อันนั้นเสร็จแล้ว จุดเทียนแล้ว รอถ่ายรูปเขาครับ
ขอถ่ายโทรศัพท์ได้อุ้ย
อุ้ยทำไมสว่างจังเลยอะ
ติดต้องปิดเล่นอีกแล้ว
โทรศัพท์มันเป็น interaction ใช่ไหม
โอเค
Give us a sign. Do something.
อืม
เอ้า อี เอ็ม เอฟ มันไม่ขึ้นให้ฮะเมื่อกี้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
Show yourself.
อืม
แต่เรารู้ว่าเป็น อี เอ็ม เอฟ ห้าแล้ว
เอ้ยใครใครวางกล้องมีอีกตัวปะย้ายย้ายนิดย้ายนิดหน่อยได้ไหมย้ายนิดนึงได้ไหม
มีตัวดี
อ่ะเดี๋ยวมันดังอีกแล้วมันดังอีกแล้ว
ฝากย้ายกล้องวิดีโอนะคะ
ย้ายกล้องนิดนึงได้ไหมคือตรงเนี้ยมันมองมันมองเห็นซีกไปทางซ้าย
ไม่อี เอ็ม เอฟ อันนี้มันแค่ไม่ถึงห้านี่มันแค่สี่
ไม่เปลี่ยนย้ายกล้องครับย้ายกล้อง
ไหนกล้องอยู่ไหน
คือเอาให้มันแบบไปตรงกลางกว่านี้หน่อยอะครับลองโยนดูครับ
เอากล้องเอากล้องวิดีโอค่ะ
อ่ะ
อ่ะตรงนี้ก็พอได้ครับผมโอเคอย่างน้อยก็เห็นโต๊ะคุณครูละ
ไม่มีเนาะ
ยังไม่เห็นอะ
งั้นเดี๋ยวไปหยิบของอย่างอื่นมาฮะเอา crucifix มาอีกอันหนึ่ง
เอาไปไว้แล้วบนห้องแล้วค่ะ
โหแน่นๆเอ้าเหรอมีสองอัน
อยู่ตรงหน้าห้อง
อืม
แล้วเหรอ
ลงไปให้แล้ว
ไม่เห็น Ghost Orb นะเฮ้ยเฮ้ยเห็นผี
มันทันค่ะ
ฮันครับฮัน
ผีในห้องผีในห้องถ่ายรูปมันหันมันหันมันอยู่ในห้องอยู่มันอยู่ในห้องอยู่
มันหันมันหันมันหัน
น้องอยู่ตรงกำแพงในห้องตรงหน้าต่างค่ะถ่ายรูปได้
ใช่ใช่ถูกต้อง
น้องหายไปแล้ว
มันหายไปแล้วอะเฮ้ยหรือว่าจะเป็น revenant
ไปหาที่ซ่อนเลยค่ะ
เธอเข้าใจ revenant ใช่ไหม
เราเคยโดนฆ่าโดย revenant แล้วต่อให้เราจุก
revenant อะตอนตอน start hunt อะมันจะมันจะ teleport ไปใกล้ๆคนก่อนแล้วมันค่อย hunt
Wraith หรือเปล่าตัวนั้นน่ะ
เมื่อกี้เราเห็นมันตรงนี้แล้วมันมันทะลุทะลุกำแพงเหรอเธอคิดว่ามันทะลุกำแพงเหรอ
Wraith อะ teleport ใช่ใช่ ไม่รู้สิอยู่ๆมันก็หายไปขอเช็คหน่อยนะ
มันหาไม่เจอหรอกต้องมองจากตรงเนี้ย
ตอนนี้เรามีสอง ประเด็นมี Shade Oni revenant เฮ้ยมีสิทธิ์เป็น revenant นั่นแหละ
ใช่เธอเราเพิ่งพูดไปด้วยแล้วไอ้เรื่องไม้กางเขนอ่ะเธอจำจุดเกิดมันได้ใช่ไหม
โอเคจำได้มันอยู่ริมหน้าต่างในห้อง
ใช่มันอยู่ตรงริมเราไม่เห็น Ghost Orb
เราไว้ เราเอาไม้กางเขนไว้หน้าห้องเลิกหันแล้วค่ะทุกคน
อ่ะหยุดหันแล้ว
เราไม่อยากให้มันเป็น revenant ถ้า revenant ต้องเช็คด้วย
ออกไปกินยาก่อนดีกว่าฮะ
Fingerprint จะเป็น revenant ครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อ่า writing อี เอ็ม เอฟ ห้าค่ะ
ใช่ภาวนาอย่าให้เป็น Fingerprint ครับ
ถ้าเร็ววันนั้นจะถ่ายรูปยากมากครับ
มันเร็วมาก
น่าจะได้แค่ตอนที่มันสปอนเป็นเงา
ทุกคน ทุกคนมากินยากันก่อนจริงๆอ่ะคุณกันดนัยกับพี่วุฒิควรกินคนละสองเลยได้วยซ้ำ
ฮันอีกแล้วครับเบอร์อะไร
เอาโอ้ยมันหัน
อีกแล้วอันอีกแล้ว
หันอีกแล้ว
ไหนไหนไหน
สู้ๆครับ
มันถือเคียวครับมันอยู่ในห้องมันยังอยู่ในห้องอยู่ดูนะมันอยู่ใน
ไปแล้ว
ผมออก
ห้องใช่ไหมเอ้ยมันเดินอ่ะครั้งนี้
ผมเดินออกมาพอดี
ครั้งนี้มันเดินออกไปแล้วอ่ะ
เดินออกมาพอดีเป๊ะเลย
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงบวกบ่อยครับเพราะว่าคุณกันดนัย
sanity ต่ำใช่ไหมฮะ
sanity นี่แทบจะศูนย์แล้วครับ
กินยานะฮะ
ผีบวกบ่อยตอนอยู่คนเดียวไฟเปิดไหม
อัดยาเข้าไปแล้วฮะ
อาจจะเป็นแมก็ได้นะใครจะรู้เฉดไม่ใช่ละ
เอาอะไรเข้าไป
ยังไงก็ไม่ใช่เฉด
ตอนนี้เราต้องหาอะไร fingerprint ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็น fingerprint จะเป็น revenant แต่ถ้า Spirit Box จะเป็น Oni อือฮึ
มันฮันอีกแล้วค่ะ
มัน
โหรัวๆเลย
ไม่มันมันหันอยู่อยู่นานแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อมันฮันอยู่ยังไม่ยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยวนะเอากำยานเอากำยานหมดเหลืออันเดียว
มีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวเราต้องหา fingerprint
พี่วุฒิครับ
ยู วี ยูวี
เอาเอายา
ครับผม
sanity อ่ะต้องสงสัยต้องให้คุณกันนายกินซะหน่อยแล้ว ไม่งั้นเราทำอะไรไม่ค่อยได้
งั้นเอายู วี ไปครับ
คุณกระไนออกมาได้แล้วค่ะมันเลิกทันแล้ว
จะต้องมือว่างเปล่า
อยากดูความเร็วมัน
ผมมันเดินไม่ถึงไหนโผล่อีกแล้ว
ว่างหนึ่งค่ะ
อ่ะเอาเอานี่ไป โยนไปที่พื้นละ
มาครับออกมาเลยครับ คุณกันนายเดี๋ยวผมเอายาไปให้คุณ
พี่วุฒิโยนอะไร
ยู วี ครับ ยู วี
อ่า
ผมเอายาผมเอายามาให้คุณกันไหน
กำลังเดินออกไป
ครับผม เอาละสิ่งที่ต้องเช็ค fingerprint
อันนี้ฮะยาฮะ
เฮ้ย
ทำไมเราไม่เข้าด้านข้าง
ผมมีอีกอันนึงอ่ะ ใครจะกิน พี่วุฒิไหม
ผมกินไปละ
พี่วุฒิกับคุณกันนายกินเลย
งั้นคุณกันดนัยครับปั๊มไปอีกทีหนึ่งครับ
ได้ครับอ่ะ
เหลือ
ปั๊มอีกทีครับเพราะมันให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะถ่ายยากนะถ้ากินเยอะ
ไม่เป็นไรครับดีกว่ามันฮันอ่ะ
เหลือไปย้ายเดี๋ยวไปย้ายไปย้าย crucifix ครับ
อ่า
แล้วก็ไปให้มัน เผยตัวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณปั่นคุณไปไหนคุณก็เข้ามาด้วยสิ
แป๊บนึงดี มันไม่ใช่ Ghost Orb อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉด
ใช่
เดี๋ยวตามไปไม่เป็นไร
มันน่าจะเป็น revenant นั่นแหละ
มีโอกาสเป็น Spirit Box ด้วย เช็คยัง
ไม่มันมันไม่ตอบ
จริงเหรอ
ก็คุยจนปากเปื่อยปากแฉะแล้วถามคุณกันนายกันได้เลย
ใช่ครับไม่ตอบ
ปักเปิดปักแฉะ
สวิตช์ไฟไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคผมรู้แล้วต้องทำอะไร
อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณคุณคุณปันไปเปิดสวิตช์ไฟอีกฝั่งหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
แยกเดี่ยว
ไม่ มันอยู่ฝั่งทางนั้นแหละ ถูกแล้ว มันอยู่ใต้บันไดของฝั่งนั้นแหละ
ไม่มีอ่ะ เมื่อกี้เช็ค
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมเอากำยานไปจุดเพื่อไม่ให้มันหันดีกว่า ง่ายกว่า
ค่ะคุณ ไม่มี finger
คิดว่าดัดทราย
ไปย้าย
ย้ายไม้กางเขนไปริมไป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 กลางห้องหน่อยครับ
ย้าย crucifix ก่อน
น่ามีลูกเกลือ
เอ้ยเจอ fingerprint ฮะเจอ fingerprint
เฮ้ยมี fingerprint นี่นี่ถ่ายถ่ายตรง
โอเค Revenant
ตรงนี้เลยค่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้ตอนผมแอบในห้องบาร์อะเสียงเสียงเขาตอนที่คุณปันบอกว่าเจออะแล้วมันเขาเขาก็ว้ามาอยู่หน้าห้องบาร์เลยครับ
โอเค
โอเค แปลว่าเป็น revenant ครับ ชัดแล้วทุกคน
ได้ได้ fingerprint ครับโอเคครับเหลือเหลือถ่ายรูปผี
ทุกคนอย่าเสี่ยง
ไม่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 พี่วุฒิ revenant ไม่เสี่ยงทาย
มันตายตายตายต้องมีคนตายถ้าเป็น revenant
โอเคโอเค
แต
เฮ้ยผมตายได้นะผมไม่ได้เอาของมา
่ อ้าว อย่าเลยครับ อย่าเลย เฮ้ย ตายได้เหรอ ก็ดีดิ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไม่ได้ตังค์นี่หว่าใช่ใช่
<laughs> คุณได้ครับ
ได้น้อย
คุณได้ได้เท่าปกติไม่ใช่เหรอ
อย่าเลยค่ะเคย
ได้น้อยได้น้อย
อย่าเลย
ตายเพราะ revenant มาแล้วมัน warp มาเร็วมากจริงๆ
คือ Revenant น่ะ เทคนิคของมันคือมันจะ warp ก่อนแล้วมันก็ค่อยบวกไง แต่ตอนแรกเห็นชัดเลยอ่ะ
ใช่
มันอยู่ตรงมุมห้องใช่ไหม แล้วก็หายตัวไปแบบแวบเลย ไม่ได้เดิน แล้วมันก็เริ่มหัน มาเลยครับ ทีมงานที่รักครับผม สวัสดีโอ้โหเป็นยังไงเหนื่อยไหมครับ เชิญเชิญเชิญ เชิญครับ หายไปไหนคนหนึ่งครับ
ผมกำลังเดินกลับครับ
ไม่เป็นไรครับ Sanity คุณแบบเยอะมากครับ บานมากเลยตอนนี้ โอ
อืม
้ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
เหลือแค่ capture a photo of the ghost เท่านั้นนะฮะ
พี่วุฒิอยากทำ
มันเป็น revenant ไง ผียาย
เสี่ยงไหมครับ
ผมรู้สึกว่ามัน
speed
ไม่เสี่ยงดีกว่า
ไม่ใช่ perfect game
พี่วุฒิจะทำอ่ะทุกคนส่งกล้องให้พี่วุฒิ
<laughs>
ได้ครับ
วุฒิตรงเหลือสามลูกเอาไปเลย
แม้ว่าจะเป็นกล้อง motion ก็เอาไปด้วย
ผมมี ผมมี <chuckles>
แต่ครั้งนี้เราได้มากี่รูปแล้ว เราได้รูป fingerprint เราได้ interaction สองอัน โอ้ ผมว่าเยอะแล้วนะ
อ้าว จะบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งรู้ว่าไม่ต้องส่อง ยู วี ก็ได้ แค่ส่องเจอแล้วถ่ายรูปประตูอะ มันก็ขึ้น fingerprint เหมือนกัน
ใช่
ใช่
เพิ่งรู้
ผมรู้นานแล้ว
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้โหดเกิน
โอเคฮะ ทุกคนตอบแล้วนะฮะ
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ตอบแล้วครับ
ผมขอเวลาแป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่วุฒิ cancel ก่อน
ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกแล้ว ยกเลิกแล้ว
ผมกำลังผมกำลังแคะหูอยู่ครับ
โอเค
ฮะ
โอเค เอ้า เราตอบแล้วนี่หว่า revenant เนาะรออะไรกันล่ะครับ
เอ้า
ไปครับผม
คุณแค่หูแล้วก็ลืมว่าตัวเองตกแล้ว
ขอโทษขอโทษ ขอโทษก็ขอโทษ ขอโทษ
มีคนจุดเทียนนะ
เออ สวยนะ รับเทศกาลฮาโลวีนครับผม ถือมันขึ้นมา ฮาเลลูยา clean clean ครับ นั่นคือ revenant
Revenant นะฮะ
ออกเจ็สามสิบเลยครับตอนนี้
เนี่ยถึงได้บอกไงครับว่าทำไมบางทีมัน objective หนึ่งมันสามสิบบางทีมันแบบสิบ
นี่เราทำไม่ครบด้วยนะเนี่ย
อืม
เอ๊ะ ทำไมเข้ามาในห้อง Ghost Orb เต็มไปหมดเลยฮะ
<laughs> มันเป็นไฟสี
มัน
เออเหมือน Ghost Orb มันให้ความรู้สึกเหมือน Ghost Orb จริงๆเนาะ
Ghost Orb เต็มไปหมดเลย
เหมือนเหมือนกำลังเล่น Dark Souls อยู่เลยพี่วุฒิแล้วนี่คือแบบ
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้นั่ง
ไฟ ember
นั่ง bonfire
เออ bonfire นั่งตรงเนี้ยนี่ bonfire ซุ่ม
ซึม
<laughs> ซุ่ม
<chuckles>
โอ้ยโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเกมเป็นเกมอะเป็นเกมครับที่ clean clean มากๆเลย ค่อนข้างที่จะ chill ผมภูมิใจกับทุกๆคนมากๆเลยครับ แม้กระทั่งตัวเองด้วยครับ ออเปอเรเตอร์อยู่ในรถได้อย่างดีครับ
ภูมิใจกับตัวเองด้วยเหรอฮะ <chuckles>
แน่นอนครับผม เบื้องหลังความสำเร็จก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะความสำเร็จทุกอย่างมีเบื้องหลังอยู่แล้ว ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อยากเป็น อยากเป็นพี่แท็กบ้าง
อ่า นั่นแหละ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ไว้ก่อน สวัสดีครับทุกคน ทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครั
เดี๋ยวก่อน
บ
ผมยังจบไม่ได้
ครับ
พี่วุฒิ
ฮะ
น้องน้องวุฒิครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วก็สตงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณกันดนัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค
คือผมเปลี่ยนตัวแล้ว
ไว้เจอกันครับผม